ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ เดี๋ยวสิพาไปหาน้องปลาย พาไปหาน้องปลายวันนี้มีเพลงหยังมาอัปเดตมาลองให้พี่น้องสู่ฟัง โอ้ ขอทางได้เด้อจ้า มาแล้วมาแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว สวัสดีจ้า โอ้ยมื้อนี้มาในแบบสวยแต่งหน้าแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
ยังบ่เสร็จก็สวยแล้ว สวยยังไม่เสร็จ ซุมื้อมาแต่หน้าสดหลาย กินข้าวแล้วไปนี่
ยังไม่ได้กินเลย
ห่วยสิขึ้นฮ้านแล้วเด้ เอาเวลาใดกินบัดนี้
รอว่างหมดแล้ว
นี่แหละเคล็ดลับความสวยความปังพี่น้องหมอลำข้าวน้ำซ้ำปลาบ่กินก็หุ่นดี
หุ่นดีแบบใด
หุ่นดีแบบบ่กินข้าวก็คือมีแรงร้องเพลงซั้นเดะ บ่เข้าใจ กินข้าวกินน้ำแหน่เด้อ
จะเฮ็ดหยังล่ะสู
อย่าสะนอนหลาย
เมื่อวานเปียกหมดเลย
ฮะ
เมื่อวานเปียกหมดเลย
มื้อวานนี้เป็นหยังคือเปียก
ฝนตก
มื้อวานนี้ฝนตกแรงอยู่นั่งอยู่ใต้ อั่น นั่งอยู่ใต้อยู่ในเต็นท์ก็เปียกติมันสาดแถวนั้น
มันไหล มันไหล มันไหลมัน
เออ เก็บของทันบ่มื้อวานนี้
จากทันบ่ทันแล้ว เก็บเอาติเก็บเอาได้เป็นนอนรีสอร์ท
โอ้ ได้ไปเปิดรีสอร์ทนอน
สิขึ้นรถก็บ่ได้เปียกหมดแล้วอะ รีสอร์ทก็เป็นตาย้านเว้ย
ไปนอนไส
เวียงแก้วรีสอร์ท
โอ้ย หม้องใกล้ๆอั่นแหมชื่นชมจันทร์แหมบ่เป็นตาย้าน เป็นตานอนเดะ
ชมดาว
ชมดาวเออชมจันทร์เห็นชมดาว
เต็ม
เออ ดีๆอีกอันหนึ่งอั่นดีคือกัน
เต็ม
นั่นแหล้วเจ้าไปซ่าเนาะ ข้อยไปนอนอยู่แถวนั้นเดะ
เต็มหมดเลย แถบนั่นน่ะพาราไดซ์ก็เต็ม
เออ เหลือแต่โรงแรมผีไว้ให้เจ้าติ
เออ เว้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวมันแค่มันไม่ค่อยมีคนไปเฉย แบบเป็นบ้านเรือนไทยอ่ะ
โอ้โฮ หลอนเด้อ ไปจักโมงคือเต็ม ตี 3นั่นบ่ฝนตก
วันตี 4
ตี 4เออ โอ้ มันก็เต็มแล้วเนาะ เขาออกไปแต่ตี 3กันแล้วเด้ ฝนตกตี 2กว่าแม่นบ่ฮึเมื่อคืนจักโมงวะ
ไม่รู้แหละนอนนอนมาฝนตก ตื่นมาฝนตกแล้ว
เอาเหรอ เอาช่วงอั่นพักพอดีฝนตกบ่รู้ตัว
กำลังรอขึ้นฉากนอนรอขึ้นฉาก
เออ นอนรอขึ้นฉากพี่น้องฝนไล่แต่เลียโตนแท้สู ก็บ่มีคนปลุกเอาแหน่ติบ่ขึ้นฉากเบิดเลยบ่มีคนปลุก
บ่ ไอเอกเก็บของไปแล้วบัดนี้
แม่ปล่อยถิ้มปล่อยนางเอกสาวถิ้มนอนตากฝน นี่นางเอกสาวเล่น MV นอนตากฝนอยู่ผู้เดียว
MV เพลงเศร้าไง
เออ แต่เลียโตนหามึงเอ้ย เป็นตาเอ็นดูแต่ชีวิตก็ได้ เพลงอันอิหยังก่อนพี่ไม้พ่ายรักเด้ ยอดวิวเป็นจั่งใดแล้ว ปล่อยมากี่วันแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูเพิ่มเลย
บ่ได้เช็คโอ้ยเหยียบใกล้แสนแล้วเด้
บ่มีเวลาเว้ย
เลยครึ่งแสนไปหลายแล้วเด้
บ่
เอออุ้ย ได้เพลงหยังมาฝากพี่น้องมื้อนี้
จักเด้อ
เนี่ยสิเช็คซาวด์แล้ว
แล้วแต่พอแล้ว
อยากฟังเพลงหยังเนาะ อันเป็นหลานย่าโมแหมเอาย่าโมแหน่
หลายเพลงอยู่เด้
แน่เพลงอันอิหยังก็ ไม่นึกบ่ออกอีกล่ะ
ฮะ
เอามันได้เอื้อนได้เอ้ยแหมเพลงหยัง
เพลงหยัง หลายเพลงเยอะเด้
มื้อนี้ดีใจสิได้เห็นภาพปกในเวอร์ชันที่น้องปลายแบบสวยแล้ว สวยบ่ทันแล้วอะนะ
สวยแบบใด
สวยแบบบ่ทันแล้ว สวยเบิดแล้ว ย่าโมมีเพลงอะไรเหรอ เอายกมาสักเพลงหนึ่ง บ่หันแหมเพิ่งฟังมาแหมมันร้องว่าจั่งใดเอ้าจื่อบ่ได้
เดสูบบุหรี่
ใส่ล่ะเอาเมื่อกี้เราผู้สูง ผู้ใดล่ะ เทิงเวทีกำลังปอกๆแป๊กๆแล้วเทิงเช็คซาวด์แล้ว มาเลยอีก3 นาทีสุดท้าย
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรนึกว่าเพลงอะไรก็ได้เอาเพลงมา
ยาโมยาโมยาโม เอายาโม
อย่าโม้อย่างล่ะมาเร็ว
บ่รู้แหมบ่จำชื่อเพลงบ่ได้แหมอยากฟัง เพลงหยัง
นึกนึกนึก
หัวแต่กินยาพารามาบ่หันอย่าให้ใช้สมองหลาย อีหลีปวดหัวแล้ว ร้องอันนั้นลำแพนลำเป็นบ่ ลำบ่เป็นติลำแพนลำแพนแฟนเก่าไหมเคยฟังบ่ ลำเป็นบ่
แค่แฟนเก่า
ว่าสิร้องยาโมคิดบ่ออกเนื้อ บ่รู้ชื่อเพลงแต่เนื้อแหมแต่คิดเนื้อบ่ออกอีกล่ะ หลานย่าโมร้องจั่งใด
สรุปเอาเพลงอะไรเนี่ย
เอาร้องมาโลดได้อันไหนขึ้นมาเลย อีก ปิดท้ายคลิปพอดี
อ๋อ
กำลังหาเนื้อเพลงพี่น้องอดใจรอสักครู่กำลังหาเนื้อเพ ง
ได้แล้วได้แล้ว
มา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เอาเสียบชาร์จแบตก่อนพี่น้องให้โอกาสเสียบชาร์จโทรศัพท์
84%
แบตสิเบิดแบตสิเบิด บอกกันถ่าซ้ำคลิปได้ฮอด8-9 นาทีพี่น้องเอาเข้าตอนท้ายพอดี7 นาทีพอดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำให้เป็นเก่า
เออเอามา
โอ้ยน้อ ละเคยเจ็บหลายเพราะคนนี้ แม่นจักเดือนจักปี กะบ่สิ้นความจือเด้นอ ละคือคิดฮอดอ้ายผู้เคยพายดอกหักมา ละไปอยู่สุดน้อเพลานานา ฟ้าความก่อคนละแดน หรืออ้ายไปมีแฟนใหม่แล้วบ่พี่ชายเอ่ย แฟนเก่าเลยได้นอนกุม ได้นอนกุมเออ
เอาสู่กองสู่กองเขา
ใจเป็นสองขึ้นฮอดผู้เคยนอนกอดเอิ้นว่าแฟน เก่า ยามเมื่อฟ้าตั้งเงาคือจังความเหงามาเข้ากุมหัวใจ ลมสะเบยโบกพัดที่ฟ้าไหลลัดมาคัดหนาวสวงใน บุญน้องบ่ได้ของผู้อายก็ให้ถามไทยข้าวข้าวคือก่อนเมื่อตอนเคยเป็นแฟนกันเจ็บมือนั้นจากกันไปบ่ดี แต่ว่ามาฮอดมือนี้สุดชีวีบ่ฮักไผเท่าอาย แฟนเก่าน้องเอ๋ยผู้เคยจับแขนจับไหล่ น้องนี่คนบุญบ่หลายสวรรค์บ่ให้สองเฮากิน ดอง โอ้ยเดชาย ได้ใช้ไม้ใจซ้อนได้หอนลงละลันไม้ใจซ้อนได้หอนลงละลันปานบักทันล้นควรคนจบหัวลงจิตสิโค้งข่าวอวยหากันคงสิบ่มีวันเป็นไปได้เป็นจังใดก็ขอให้พ่อนาเป็นจังใดก็ให้พ่อนาขอแต่เพียงสบตาก็ได้ดอกยนถือว่าบุญของน้องมันด้อยกว่าเขา รักเราถ้าเป็นแต่ก่อนสุดสะอ่อนสองเฮาฮักหลาย แต่เจ้าก็มาเปลี่ยนไป มาฝากแป้วใจ จนห่อเลือดสีแดงเจ็บหลายก็ยังคิดฮอดเศร้าแลงล่าลอยเบิดแหงก็แนวคนมันหัก ยามนางคิดฮอดอายตาแลพายแงนเบิ่งดาวเดือน คือจังเมฆเสมอ ได้วะ <laughs> อย่าฟ้าวเด้อ
<laughs> สู้ชีวิตมากเลย
ตาบ่ดี
กล้องน่าสิได้ยินเสียงเฮาอยู่แล้วมั้งสาวเซ็กมันนี่ขึ้นหนักแท้บัดนี้
หลอกลางเลือนพบกันอยู่ทางฟ้า เจ้าผู้หงเหินพายบินไกลน้องบ่คงเกี่ยวเลี้ยวหา พลาน้องด้อยวาสนา ข้าสิว่าเฮาบ่แม่นคู่กัน โอ้ยเดแฟนเดแฟนแฟนของน้องแต่เป็นของผู้อื่นแฟนของน้องเป็นของผู้อื่นบางกระทึงแต่หน้าฟันขาบ่สวงใจน้องบ่เคยลืมอายง่ายๆฟ้าบ่ง่ายเด้อฟ้าบ่ง่ายเด้อฟ้าบ่ง่ายดินทรายบ่ปิ่นกันหินอยู่น้ำบ่พู คันบ่ไหล ฝากเสียงลอยลมหาถามเขาว่าแฟนเก่าของน้องผู้เคยได้จับได้จองได้จับได้จองคนของหัวใจไปมีแฟนใหม่ไปมีแฟนใหม่แล้วบ่อายเอ้ยเคยสั่งเคยเครียดเคยขมแต่อารมณ์บ่คือเมื่อนั้น แนวคนมันเคยหักกันมันเคยหักกันมันลืมบ่ได้สิทธิ์ของหัวใจสิทธิ์ของหัวใจได้เพียงคิดฮอด ฝากลมกอดคิงเขาแท้แน่ฝากลมกอดคิงเขาแท้แน่ว่าหัวใจผู้แพ้ที่เคยแย่พะวงบ่มีแฟนก็หออายคืนคงให้คืนคงเราอวยมาหาวาสนาเคียงกันเถื่อสองก็ยังได้ บ่าวพี่ชายแฟนเก่าน้องแฟนเก่าน้องเออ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 
โอ้ยจวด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 เกือบตาย
เก็บไต
<laughs> ลองสู่กับมันเสียงกลองอยู่ทั้งเวทีมื้อนี้กลองก็เช็คคักเช็คแหน่เนี่ย <laughs> จักได้ยินบ่ดอกพี่น้องฟังเอาเด้อ เออปวดหลังเลย แอดมินก็ปวดหลังยืนแบบสู้ชีวิต เอากล้องไปใกล้ๆมีบาดเนี่ย <laughs> เพิ่นมาแกล้งน้องเพียงเปล่า
ผู้เฝ้า
เออ สาวแหล่สาวแหล่ยังวะเนี่ย สาวแหล่ประจำวงเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณน้องปายมากนะคะที่มาร้องเพลงให้ช่องเราฟัง เอาพี่น้องฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นคอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย